โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ฟรีนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันสำหรับแอปนี้นะครับ เป็นแอปแนวเล่นไพ่นะครับ เล่นสล็อตหรือว่าเล่นไพ่แข็งไพ่ดัมมี่บนมือถือนะครับ แอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Happy Rummy นะครับ สามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นได้ฟรีทั้งบน iOS แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Android เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่รู้จักกับแอป Happy Rummy นะครับ เพื่อนๆลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีให้เพื่อนๆนะครับทำการเก็บสะสมเหรียญเพื่อไปแลกเป็นบัตร True Money ด้วยนะครับ โดยขั้นต่ำในการแลกบัตร True Money เนี่ยก็จะอยู่ที่บัตร True หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปจนถึงบัตร True หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ โดยเราจะใช้เหรียญตรงนี้นะครับในการแลกบัตร True Money เนาะก็จะต้องเก็บเหรียญตรงนี้ให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ถึงจะสามารถแลกเป็นบัตร True ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดยเหรียญตรงนี้เนี่ยสามารถหาได้หลากหลายวิธีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญเพื่อรับเหรียญตรงนี้ฟรีนะครับ เพื่อนๆสามารถมาที่เมนูเชิญด้านขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเนาะ มันจะมีช่องให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกรหัสเชิญ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกรอกได้นะครับ ก็จะได้รับเหรียญคอยเนี่ยไปฟรีๆคนละสามร้อยเหรียญเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตกิจกรรมที่ทางตัวเกมได้จัดขึ้นในตอนนี้กันก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทางตัวเกมเขามีกิจกรรมจัดอันดับการเติมเงินนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเติมเข้ามาในเกมนี้ได้นะครับ โดยที่โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเกมอื่นๆเวลาเติมเงินเข้ามา เราก็จะไม่ได้รับอะไรกลับคืนไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเกม Happy Rummy เกมนี้นะครับ ใครที่เติมเงินเข้ามานะครับ ติดอันดับก็จะได้รับบัตร True Money คืนนะครับ สูงสุด สามพัน True Money เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเนาะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเขาก็จัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ ก็ใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้ว แล้วอยากจะเติมเงินเนี่ยก็แนะนำเติมในช่วงกิจกรรมนี้นะครับ จะมีโอกาสได้รับบัตร True Money ด้วยเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนเนาะ ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ เขาก็มีของรางวัลแจกให้ด้วยนะครับ โดยที่คนที่เชิญเพื่อนเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็จะได้รับบัตร True Money สามร้อย บาท อันดับที่สองก็ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปตามนี้เลยนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย อันดับด้วยกันนะครับผมโอเคเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็นะครับ มันยังจะมีเป็นกิจกรรมแจกเงินในแต่ละวันด้วยนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับสามารถหาบัตรทรูได้ค่อนข้างที่จะง่ายสุดละนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าวิธีเข้าร่วมเนี่ยมันกดตรงไหนนะครับก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ตรงนี้นะครับ อันดับสะสมแต้มตรงนี้เลยนะครับ อ่าหลังจากกดเข้ามานะครับมันจะมีเกมให้เราเลือกเล่นเนี่ยอยู่สี่หมวดนะครับก็จะมีสล็อตดัมมี่ไพ่แข็งแล้วก็โป๊กเกอร์นะครับส่วนตัวผมแนะนำให้เป็นสล็อตนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะปล่อยบอทปล่อย spin auto ได้นะครับโดยเนี่ย หลังจากที่เรากดเข้ามาในหมวดสล็อตแล้วนะครับมันจะมีช่วงเวลาเนาะในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาประมาณนี้เลย นะครับซึ่งแต่ละช่วงเวลาเนี่ย เราก็จะได้รับเงินที่แตกต่างกันออกไปนะครับในส่วนของช่วงตอนหกโมงเนี่ยใครที่เล่นกิจกรรมแล้วติดอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้รับบัตรทรูห้าร้อยเลยนะครับนี่ ช่วงสองทุ่มเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ช่วงสี่ทุ่มจะเป็นหกร้อยห้าสิบนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงแปดโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับก็เดี๋ยวผมจะกดลงชื่อนะฮะเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งเนาะเขาทำคะแนนไปได้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน คะแนน นะครับถ้าถึงตอนเที่ยงสี่สิบหกแล้วเขายังอยู่อันดับที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะได้รับบัตรทรูมันนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปทันทีเลยนะครับโดยคะแนนตรงนี้เราจะหาได้จากที่ไหนเนาะซึ่งจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมยังมีอยู่ศูนย์คะแนนอยู่นะครับอ่าผมก็จะกดเข้าสู่เกมตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคพอเข้ามาเนาะมันก็จะมาที่เกมสล็อตเราสามารถเลือกปรับเดิมพันได้นะครับตามจำนวนเงินที่เรามีอ่าผมจะปรับไปสักแสนห้าแล้วกัน แล้วกด spin auto ไปเลยนะครับในการหมุนสล็อตแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้รับคะแนนนะครับซึ่งคะแนนตรงนี้เนี่ยจะได้มากจะได้น้อยขึ้นอยู่กับจำนวน bet นะครับอ่าตอนนี้เนี่ยผม bet ไว้ที่แสนห้าเนาะก็ได้รับคะแนนอยู่ที่สิบสองคะแนนถ้าเกิดผม bet สูงกว่านี้ก็จะได้รับคะแนนเยอะกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมเนาะแค่เราเลือกหมวดสล็อตนะครับแล้วก็เข้ามาปั่นสล็อต auto แบบนี้นะครับพออ่ามันครบห้าร้อยรอบเราก็กดเข้ามาปั่นใหม่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่อ่าเดี๋ยวผมจะลองกดหยุดก่อนนะครับแล้วก็จะกลับไปที่กิจกรรมเมื่อกี้นี้เนาะ โอเคจะสังเกตเห็นว่าอันดับผมเพิ่มขึ้นมาละตอนนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบหกแต้มเนาะก็ถ้าใครที่อยากจะได้บัตรทรูจริงๆเนี่ยก็ต้องขยันนะครับขยันนิดนึงก็คือ มาปั่นสล็อตนะครับอ่ามาปั่นสล็อตแบบ auto ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ต้องเลือกเดิมพันที่สูงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้แต้มต่อรอบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมีอั่งเปา True Money Wallet ห้าสิบ บาท จะมาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ กติกาในการเข้าร่วมเนาะหนึ่งเลยก็ให้เพื่อนๆทำการกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้ถึง หกสิบ ไลค์เนาะแล้วก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel นะครับ ก็หลังจากที่คลิปนี้มียอดการกดไลค์ถึง หกสิบ ไลค์นะครับ ผมก็จะนำลิงก์ซองอั่งเปา True Money Wallet ห้าสิบ บาท ไปโพสต์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของการแลกของรางวัลกันนะครับ ก็คือการแลกบัตร True Money นั่นเองเนาะ โดยเราสามารถกดที่ตรงเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากกดมาตรงนี้ก็ให้เราทำการกดรูปมือสีขาวนะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าแลกของรางวัลนะครับ การแลกของรางวัลของแอป Happy Rummy นะครับ สามารถแลกได้อยู่ สอง อย่างหลักๆนะครับ อย่างแรกจะเป็นการแลกเป็น เงินเติมมือถือนะครับ โดยตรงนี้จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ รองรับ สาม ค่ายหลักๆ ก็จะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ True Move นะครับ ก็ถ้าใครที่เก็บสะสมเหรียญครบ ห้าพัน เหรียญ สามารถที่จะมาแลกเป็นเงินเติมมือถือได้ ห้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนของการแลกวันนี้เนี่ยมีคนแลกไปหมดละนะครับ ก็ถ้าใครที่จะแลกเนาะก็ต้องเข้ามาในช่วง สิบโมงเช้ากับบ่ายสองของทุกวันนะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นบัตร True Money นะครับ บัตร True เนี่ยจะต้องใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับในการแลกบัตร True หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะซึ่งก็จะมีบัตร True อยู่ สี่ อย่างนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเหลือบัตร True หนึ่งพัน อยู่ สอง ใบนะครับ ใครที่แต้มถึงก็สามารถที่จะแลกได้เนาะแล้วก็ถ้าใครที่แลกเป็นบัตร True นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องรอ หนึ่ง วันนะครับ อย่างถ้าเราแลกวันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็กดมาตรงคำว่าบันทึกตรงนี้อ่าเขาก็จะส่งรหัสบัตร True มาให้แบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถนำไปเติมในแอป True Money Wallet ของเพื่อนๆได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติการแลกคร่าวๆของผมนะครับ สามารถใช้ได้จริงทุกใบแน่นอนนะครับ จากแอป Happy Rummy แอปนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ